สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ PONYTHSHOP Live นะครับ รายการที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นให้มากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิมนะครับ แล้ววันนี้นะครับพี่ไบค์ก็ได้ ตัวนี้เลย Bratz นะครับจากบริษัท Nishi World นะครับมารีวิวให้น้องๆดูกันนะครับ พี่ไบค์ก็จะเท้าความก่อนแล้วกันว่าจริงๆแล้ว Bratz เนี่ยมีมาตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง นะครับ ก็คือจะออกมา เป็นแบบสาวจี๊ดสาวเปรี้ยวนะครับ ซึ่งอ่าก็โด่งดังมากๆเลย โดยบริษัทที่ผลิตเนี่ยก็คือบริษัท เอ็ม จี เอ นะครับน้องๆเหมือนกับเป็นบริษัทคู่แข่งกับบริษัท Mattel นะ แต่ว่า ตัวของ Bratz เนี่ยเขาจะ เน้นความเปรี้ยวเฉี่ยวเป็นสาวปากหนาเหมือนแองเจลิน่าโจลี่อะไรประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งอ่าก็ออกมาสี่ character นะครับ ก็จะมีซาชา มีโคลอี้ มี ยาสมิน แล้วก็มีเจดนะครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าณ ยุคนั้นนะครับ ประสบความสำเร็จมากๆ จนมีภาพยนตร์นะครับ ในปี สองพันเจ็ด นะครับ ชื่อเรื่องว่า Bratz เลยแบบเป็นสาวใสวัยซ่าอะไรประมาณนี้นะครับ ที่ประเทศไทยของเรานะครับ ก็มีนำเข้าตุ๊กตา Bratz มาขายหลากหลายรุ่นนะครับ จนเมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับ ก็ได้มีเเหมือนเป็นแฟรนไชส์ใหม่ที่เรียกว่า Bratzilas นะฮะ หรือว่าจะเป็นแบบว่าสาวแก๊งนี้แหละ แต่ว่ากลายเป็นแม่มดนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนั้นก็จะทำออกมาเป็นข้อนะครับ แล้วก็ จะเป็นตาแก้วนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ตอนนี้ก็หาไม่ค่อยได้แล้วล่ะ เพราะว่าเหมือนกับเขาจะเลิกเลิกผลิตแบรนด์นี้แบบลายนี้ไปแล้วนะครับ จนล่าสุดนะครับ ปีนี้เลยปี สองพันสิบห้า นะครับ Bratz กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ ใน รูปลักษณ์ที่แปลกใหม่กว่าเดิมมากขึ้นนะครับ ก็จะเน้นปกติแล้วเนี่ย Bratz เขาจะเน้นที่แบบตาจะแบบเฉียวๆเลย ปากหนาๆ แล้วก็จะเป็นขาคลิกนะครับ ซึ่งบอกเลยว่ารุ่นใหม่ของปี สองพันสิบห้า เนี่ย เรียกได้ว่าเปลี่ยนแปลงความเป็น Bratz ให้ดูเป็นสาวใสในการ์ตูนมากขึ้นนะครับ โดย Bratz รุ่นนี้นะครับที่พี่ไว้ได้มานะครับ ก็จะเป็นรุ่น Study Abroad นะครับ Study Abroad จริงๆคำว่า Study Abroad ก็จะแปลว่าไปเรียนต่างประเทศนั่นเองนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าก็จะคล้ายๆกับรุ่น Monster Exchange ของ Monster High นะคะ แต่ว่าตัวนี้ของของอ่า Bratz นะคะ เขาจะใช้ชื่อว่า Study Abroad นะฮะ ส่วนตัวที่พี่ไว้นำมารีวิวในวันนี้นะฮะ จะชื่อว่า Raya นะฮะ Raya ซึ่งเป็นตัวละครใหม่ ซึ่งเขาบรรจุเข้ามาในปีนี้ในรุ่นนี้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะมีตัวซาชา มีซาชานะครับ นี่ แล้วก็มีโคลอี้ มีแจสมินนะครับ แล้วก็มีเจดนะครับ แต่ว่าในปี สองพันสิบห้า เนี่ย main character ที่จาก สี่ ตัวเขาเพิ่มเป็น ห้า ตัว โดยเพิ่มตัวรายาเข้าไปนะครับ ก็เป็นสาวผิวแทนเนาะ ผมสีบลอนด์บลอนด์แต่ว่าส่วนมากแล้วก็ แล้วแต่รุ่นอีกแหละ อ่า Bratz ก็จะมีการปรับเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เปลี่ยนทรงผม เปลี่ยนสีผมไปตามแต่ละคอลเลกชันแต่ละสไตล์ต่างๆนะครับโดยกล่องรุ่นใหม่นะครับ ก็จะเป็นสไตล์สี่เหลี่ยมแบบโค้งขึ้นไปแบบเหมือนจะคล้ายๆสามเหลี่ยมนะครับ แต่ว่าเป็นเป็นหัวตัดอย่างนี้นะครับ นี่เป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็กล่องเป็นแบบนี้ อย่างนี้กล่องด้านหลังนะครับ โดยสัญลักษณ์ Bratz นะครับ ก็ยังมีตัวกลมๆที่เป็นเหมือนแบบว่าแหวนนางฟ้านะครับ เหมือนเดิม แล้วก็อ่าส่วนพวกสีภาพข้างหลังนะครับ จากปกติที่ใช้เป็นตัวการ์ตูนใหญ่ๆ แล้วก็จะเป็นสีแบบธรรมดา อันนี้ก็จะเป็นสีแบบแวบๆเป็นสีแบบเหมือนคล้ายๆสีเมทัลลิกนะฮะ นี่สีแวบๆนั่นเองนะครับ เป็นสีวิ้งๆแบบเพิ่มความมุ้งมิ้งความครุ้งคริ้งเข้าไปในกล่องด้วยอ่านะครับ โอเค เรามาลองแกะกันดูเลยดีกว่า โอเค แกะออกมาได้แล้วนะจากที่พี่ไบค์แกะมาเมื่อกี้นะครับ สิ่งที่พี่ไบค์เห็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือปกติแล้วเนี่ยพวกตุ๊กตาพวกนี้เขาจะเขียนมาว่าสามบวกนะครับ แต่ว่าของตัว Bratz เนี่ยเขาจะเขียนมาว่าห้าบวกนะฮะ ตัวนี้นะฮะรายาเขาเป็นนักเรียน ไปเรียนต่างประเทศที่ เม็กซิโกนะฮะ ก็จะมีเขียนไว้ว่าเป็นเป็นสัญลักษณ์เม็กซิโกก็กล่องข้างในนะครับ แกะออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ ส่วนนี้เราก็เก็บไว้ก่อนนะครับ มี stand ไหมไม่มี stand นะครับ มีมาแค่อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะลองแกะดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เวลาใช้กรรไกรตัดนะครับน้องๆระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวจะโดนผมหรือว่าโดนตัวผิวของตุ๊กตา ซึ่งอาจจะทำให้มีตำหนิได้นะครับ ก็ค่อยๆตัดหรือว่าถ้าเกิดว่า ตัดไม่เป็นนะครับ ก็ให้ผู้ปกครองช่วยตัดได้ โอเค แกะออกมาเฉพาะตัวก่อนนะครับ ก็บอกเลยก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ย ลักษณะเด่นของ Bratz นะครับที่ต่างจากตุ๊กตาอื่นๆทั่วไปนะครับ ก็คือเท้าของเขาเนี่ยจะไม่มีเท้านะครับ ก็คือมันจะเป็นจุ๊บแบบโพนี่รุ่นแรกนะครับ ก็คือดึงออกมาแล้วมันก็จะเป็นขาจุ๊บแบบนี้นะครับนี่แต่ที่แปลกจาก Bratz รุ่นที่มันผ่านมานะครับ นั่นก็คือตรงส่วนของหัวเข่านั่นเองนะครับ เพราะว่าปกติ Bratz เนี่ยเขาจะเป็นขาคลิกคลิกแบบบาร์บี้ครับ ก็คือคลิกแบบคลิกคลิกอย่างเงี้ยแต่ว่ารุ่นใหม่ของปี สองพันสิบห้า นะครับ Bratz สามารถเป็นเข่าที่แบบทำมาเป็นข้อนะครับ ซึ่ง ข้อเขาก็ แกะจากกล่องใหม่ๆมันอาจจะฝืดหน่อยนะ ก็ลองลอง ลองค่อยๆงอดูนะครับน้องๆ อันนี้เนื้อผิวมันก็จะคล้ายๆกับ Bratzilla's เลยนะฮะคือแบบจะเป็นแบบเนื้อนิ่มนะครับ จะไม่เหมือนกับพวก Monster High นะครับ หรือ Pony ที่มันจะเป็นแบบแข็งๆนะครับ เพราะว่า เนี่ยเนื้อเขาจะนิ่มๆเห็นไหม นี่ โอ้ บอกเลยว่าใครที่ชอบเล่นผมนะครับ work มากเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ แล้วก็หนามากๆด้วยนะครับ ตัวนี้ นะฮะ เดี๋ยวเราลองแกะหวีออกมาดูดีกว่า เมื่อก่อนนะครับหวีของ Bratz นะครับเขาจะเป็นรูปแบบเหมือนเป็นสัญลักษณ์เลย หรือว่าเป็นรูปดาวแล้วก็เขียนคำว่า Bratz นะคะแต่ส่วนมากก็จะเป็นเป็นรูปดาวนะที่เห็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าในรุ่นนี้ นี่ หวีของเขาจะเป็นรูปปากนะครับ รูปปากแบบนี้เลย ลองดูสิ อู้ อู้ <laughs> โอเค เราลองมาหวีผมก่อนดีกว่า นะ ผมแบบเยอะมาก อ่า ตอนแกะออกมาเนี่ยมันจะมีแบบพวกแบบที่เขาใส่สเปรย์ไว้แข็งๆนะครับน้องๆน้องๆอาจจะใช้น้ำนะครับในการอ่า แตะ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 หรือทิชชู่เปียกก็ได้นะครับ แตะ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 เพื่อให้มันหวีง่าย ไม่งั้นถ้าเกิดน้องๆแบบมาถึงแล้วหวีไปเลยปุ๊บปลายเนี่ยมันจะฟูแล้วก็จะทำให้ผมเนี่ยพังง่ายนะครับ ก็ตัวนี้มานะครับ ก็เป็นทำเป็นหน้ามานะครับ สีปากพี่ใบชอบพอดีนะครับ จะสีเหมือนกับตัวซีรีส์ฮูดจาก Ever After High รุ่นอ่า Enchanted อ่า Enchanted Picnic นะครับ ซึ่งแบบเป็นปากสีนี้เหมือนกันนี่ปากสีส้มแบบส้มแบบสะท้อนแสงไม่ชอบมากสวยมากเลยนะฮะ แล้วก็จะ อ่าชุดหลักของเขานะครับ จะใส่เป็นเหมือนเป็นเสื้อกล้ามนะครับ เสื้อสายเดี่ยวข้างในเสื้อเกาะอกเหมือนเสื้อเกาะอกเลยนะครับ สีเขียว แล้วก็เป็นกระโปรงหลากสีนะครับ แล้วก็มีเสื้อเชิ้ตนี่เสื้อคลุมยีนนะครับ เป็นเหมือนยีนสีชมพูนะครับ แต่บอกเลยว่าส่วนที่แบบว่ากิ๊บเก๋เลยก็คือลูกไม้นะครับ ที่ใช้แต่งลงมาตรงอ่า เนี่ย ตรงแขนเสื้อนะครับกับนี่เพิ่งสังเกตข้างหลังนะครับ เป็นลูกไม้ซึ่งแบบว่าแอบโชว์หลังนิดๆนะครับ แบบแอบเซ็กซี่เล็กๆนะ นะครับ เดี๋ยวเราจะลอง ลองแกะ พวกอุปกรณ์ที่มาด้วยกันนะครับ ก็มี กระเป๋าหนึ่งใบนะครับ ซึ่งเป็นกระเป๋าแบบ เหมือนกระเป๋าตะกร้ากระเป๋าถักนะครับ สีเหลืองแล้วก็มีหัวใจสีชมพูเล็กๆ โอ้โห แต่อุปกรณ์แบบเยอะมากเลยตัวนี้ เนื่องจากไปเรียนต่างประเทศ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็จะต้องมีสิ่งที่เรียกว่ากระเป๋าเดินทางนั่นเองนะครับ อันนี้สามารถเปิดได้ด้วยนี่ เปิดได้แบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้ก็จะมี accessory ต่างๆ มากมาย ซึ่งเราจะมาลองแกะกันดูว่ามีอะไรบ้าง แกะยากมาก บอกเลยว่าเขาบล็อกมาค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวครับ แบบบล็อกทุกสัดส่วนแบบ ถ้าเกิดว่าสั่งซื้อแบบจัดส่งไปรษณีย์นี่คือแบบ มั่นคงแน่ๆว่าไม่เป็นอะไรนะครับ เพราะว่าโอ้โหแบบ ค่อนข้างที่จะบล็อกแน่นมาก บอกก่อนเลยนะครับว่า accessory เล็กๆเขาให้มาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นน้องๆนะครับ เวลาแกะเสร็จแล้วนะครับ หาเก๊ะหรือว่าหากล่องเล็กๆใส่ไว้นะครับ ไม่งั้นอาจจะหายได้นะครับ อ่ะ นี่ อ่า อย่างแรกเลยดีกว่าที่ให้มานะครับ ก็จะเป็นชุดซึ่งจะเป็นเสื้อ แบบนี้นะครับ เนื่องด้วยเขาไปเม็กซิโกนะ เพราะฉะนั้นสีเสื้อผ้าก็จะค่อนข้างที่จะจัดจ้านนะครับ นี่สีจัดจ้านเลยตัวนี้จะเป็นกางเกงยีนนะครับ แล้วก็เป็นเสื้อแบบโชว์เอวเล็กๆ นี่แบบสาวเปรี้ยวตามสไตล์ของ Bratz นะฮะ แล้วก็จะมี มีต้นนี่ ต้นอะไรนะ กระบองเพชร <laughs> นึกไม่ออก รูปข้างหลังนะครับ มันจะเป็นสี สีเขียวดอกสีชมพูนะครับ แบบนี้ แต่ว่าของจริงที่พี่ไบร์ทได้มามันจะเป็นสีชมพูแล้วก็ดอกสีเหลืองนะครับ แบบนี้ อ่า เนื้อมันจะนิ่มๆนะ เนื้อมันจะนิ่มๆ ก็อีกอันหนึ่งที่ให้มานะครับ จะเป็น คีเชนหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าพวงกุญแจนั่นเองนะครับ น่าจะเป็นเหมือนสัญลักษณ์เครื่องรางอะไรของของเม็กซิโกนะ ซึ่งน้องๆสามารถเอาไปใส่กระเป๋าได้ แล้วก็มันจะมีฝาเปิดได้ด้วยนะครับ นี่เปิดได้ด้วย นี่เปิดออกมาเอาไว้ เก็บอะไรสักอย่าง เมื่อกี้ เมื่อกี้แอบแอบแอบใส่ลงไป ไม่เกี่ยวเนาะ ไม่น่าใช่ <laughs> ก็เอาไว้ใส่พวกอุปกรณ์เล็กๆได้นะครับ แล้วก็จะมีกำไลมาให้หนึ่งอันเป็นสีเทานะครับของพี่ไบค์แต่ละกล่องบางทีมันจะให้อุปกรณ์แต่ละสีมาไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นแบบเหมือนกำไลแล้วก็เป็นแบบเป็นเพชรหรือมันคือนาฬิกา อ๋อ มันคือนาฬิกาแน่ๆเลยอ่ะ เนี่ยแบบเนี้ย นี่ แล้วก็มีอันนี้เป็นสร้อยนะครับ สีส้มจะใส่สร้อย ฟึบ นี่น่ารักมากเลย แล้วก็มีต่างหูมาด้วยหนึ่งข้างนี่หนึ่งข้างหนึ่งคู่ นี่แบบนี้นะครับ ใส่เลย ฟึบ อู้ใส่ง่ายด้วยนะ ต่างหูของของ Bratz ใส่ง่ายเลยทีเดียว ใส่แล้วแบบ น่ารักอ่ะ ดูเปรี้ยวเลยนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนี่อะไรนะ ที่คาดผมนะครับ ซึ่งเป็นดอกไม้อันเบอเริ่มเลย เอ๊ โอ้โห น่ารักมากเลยนะครับ มีเปียมาให้ด้วยนะ เขาถักเปียที่ผมมาด้วย สองอัน ข้างเดียวแต่ว่าสองอันนะครับ นี่แบบนี้เลย นี่ นะครับ ขาจุ๊บใส่กับ pony ได้หรือเปล่า อยากรู้ไหม มา เรามาดูกันเลยดีกว่า โอเค เราจะมาลองกับอ่ารองเท้าขาจุ๊บนะครับ ของ pony นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นพิงกี้พายรุ่นแรกเห็นไหม ขาเขาจะเป็นขาจุ๊บเหมือนกันนะครับ พี่ไบร์ทจะลองแกะดู ชุบ เห็นไหมบดังจุ๊บ พี่ไบร์ทก็เลยเรียกว่าขาจุ๊บ เออพอได้อยู่นะ แอบเปลี่ยนซะเลย ชุบ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยเข้าไปลงล็อกนะครับ แต่ว่าใส่ได้เหมือนกันนี่นะ นี่ Bratz ก็จะดูสูงขึ้นมาเลยในทันทีนะครับเหมือนเป็นรองเท้าบูทอะไรประมาณนั้นนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นรองเท้าจากแบรนด์อื่นนะครับพี่คิดว่าถ้ามันเป็นบูทอย่างเงี้ยแบรนด์น่าจะใส่ได้นะครับ แต่ว่ามันน่าจะอาจจะหลุดง่ายไหมอืมไม่ง่ายด้วยนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะคับนิดนึงนะครับ มันก็เลยติดอย่างนี้เลยนะ อันนี้มีรองเท้ามาให้เปลี่ยนแค่ข้างเดียว อุ้ย มีสติกเกอร์ด้วยนะครับ มาเราลองแกะสติกเกอร์มาเล่นกันดีกว่า เวลาแบบว่าเราแกะกล่องอะไรพวกนี้บางทีมันจะมี accessory ที่เราไม่ได้เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องดูดีๆ พี่ไบค์ก็เผลอทิ้งแบบ ไปหลายชิ้นแล้วเหมือนกันนะ อย่าง Ever After High นะครับ เวลาน้องๆแกะพี่บอกเสมอเลยว่าอ่าตรงกล่องตรงสันหนังสือมันมี stand อยู่นะครับ น้องๆอย่าทิ้งกล่องนะฮะ แกะเอา stand ออกมาก่อนก่อนจะทิ้งนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเสียดาย stand นะเนี่ย stand ที่ตั้งแบบเนี้ยอ๋อนะครับ ก็อ่าสติกเกอร์นะครับน้องๆสามารถเอาไปแปะตามที่ต่างๆได้เลย ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าอ่ากล่องดินสอดินสอหรืออะไรก็แล้วแต่ที่น้องชอบหรือเอามาติดตรงกระเป๋าเดินทางก็ได้มาเรามาติดกระเป๋าเดินทางดีกว่า นี่สติกเกอร์เป็นลายอย่างนี้นะครับ แปะลายอะไรก่อนดี แปะแปะลายอะไรดี ดอกไม้ไหมดอกไม้เนาะดอกไม้โอเคเราแปะลายดอกไม้สีเหลืองนะครับ แปะลงไปตรงนี้ นี่นะฮะโอเคแปะอีกแปะอีก ลายปากดีกว่าลายปากลายปากน่ารัก ลายปากฟริงแปะตรง ตรงนี้นะแปะตรงนี้ฟริงนี่น่ารักเอาอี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 ก เอาเป็นลายอะไรดีกว่าพี่ไบค์เหมือนฟิโอน่าไหมหมีภูเหมือนฟิโอน่าเอาเอาเอาหมีลายไม่ใช่หมีภูหมีแพนด้าเออนี่นะครับเออมันก่อนมีน้องนะครับน้องไข่มุกนะครับบอกให้พี่ไบค์ว่าให้พี่ไบค์นะครับรีวิวฟิโอน่านะครับรีวิวน้องหมาฟิโอน่าเองนะฮะเดี๋ยวเพราะว่าพี่ไบค์เคยเอาน้องออกกล้องประมาณ สองสาม รอบนะเดี๋ยวไว้วันหลังพี่ไบค์จะเอาฟิโอน่ามาออกกล้องด้วยนะมารีวิวฟิโอน่าเออฟืบนี่โอ้ยน่ารักอ่ะนี่นะครับส่วนมีแปะตรงไหนได้อีกอ่ะพี่ไบค์เอาหัวใจอันนี้ไปแปะกระเป๋าดีกว่าไหมอุ้ยมีลายหัวกะโหลกแบบเป็นสัญลักษณ์ของเม็กซิโกอุ้ยพี่ชอบอันนี้มากเลยอ่ะแกะแกะอันนี้ปะติดที่กระเป๋าอันนี้บ้างนะครับ โอเค ว้าว กิ๊บเก๋น่ารักมากเลยอะใส่รองเท้ากลับไปเหมือนเดิมก่อนดีกว่า ต้องใช้แรงกดหน่อยนะครับ แต่ว่าเขาค่อนข้างแข็งแข็งแรงเลยนะครับ ก็จะไม่ค่อยแบบหักหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่น้องๆก็เล่นรักษาของนิดนึงเนาะ นี่ ถือกระเป๋าด้วย ด้วยความที่ที่เขาเป็นแบสนะฮะ เนี่ยมือเมออะไรนิ่มแบบจับดัดได้หมดเลยนะครับ นี่ด้วยความที่เขาเป็นแบสเนี่ยเขาก็จะแบบเป็นสาวเปรี้ยว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีการ์ตูนหรือจริงๆมันมีการ์ตูนด้วยนะอ๋อแต่ว่าหาดูค่อนข้างยากแล้ว เดี๋ยวพี่ไบค์จะพยายามไปหาการ์ตูนมาให้น้องๆดูนะ โดยการพากย์ลงไปในช่วงพี่ไบค์พากย์เล่นๆอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับน้องๆ นี่ก็ต้องเป็น สวัสดีค่ะ ฉันลายา เป็นไงบ้างทุกคนสบายดีหรือเปล่า วันนี้นะ ฉันจะไปเรียนต่อที่เม็กซิโก นี่ฉันมีกระเป๋ารากด้วย กิ๊บเก๋ยูเลก้าไหมล่ะ อ่ะ เก็บของก่อนดีกว่า ตึ๊บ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  นี่ของที่ฉันจะเอาไปเม็กซิโกมี กางเกงยีนสุดเก๋ มีลายด้วยนะ เยี่ยมไปเลย แล้วก็มีเสื้อสุดจี๊ด ตัวนี้เลย นี่ฉันเอากระบองเพชรไปด้วย ใส่ได้หรือเปล่านะ ดูท่าจะเต็มกระเป๋าแล้วนะ ฉันเอาหวีไปด้วย นี่ใส่เข้าไปในกระเป๋าแล้วก็ปิดกระเป๋าเลย กระเป๋าปิดสนิทไหมไม่สนิท ไม่เป็นไรเรามียางนะคะ แล้วก็จะเอายางมัดลงไปเลย นี่ และฉันก็จะเดินลากไปนะคะ นอกจากจะเอากระเป๋าลากไปได้แล้ว ตรงกระเป๋าลากยังสามารถกดลงไปได้ด้วย ว้าว เก๋สุดๆไปเลย <laughs> ประมาณนี้นะ เอาแบบว่าแบบพอเหมาะก่อนนะจ๊ะเด็กๆ นี่น่ารักมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็เข้ามาวางขายตามห้างสรรพสินค้าแล้วนะครับ น้องๆสามารถหาซื้อได้เลยนะครับ ราคาก็เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าบาทนะครับ จนไปถึง หนึ่งพันเก้าร้อย สองพันหนึ่งร้อย กว่าบาทนะ เท่าที่พี่ไบร์ทเห็นนะครับ และถ้าเกิดน้องๆนะครับ อยากติดตามนะครับ ข่าวสารของตุ๊กตา Bratz สุดจี๊ดนะครับ สามารถเข้าไปดูได้เลยที่เพจ Facebook ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บี อาร์ เอ ที แซด นะฮะ หรือ Bratz นั่นเองนะฮะ หรือว่าน้องๆ ถ้าเกิดว่าน้องๆ เล่น Facebook อยู่แล้วนะครับ search เข้าไปตัวตรงค้นหาด้านบนนะครับคำว่า Bratz เลยนี่ สะกดตามนี้เลย B R A T Z นะฮะ Bratz นะครับ น้องๆ ก็จะสามารถติดตามข่าวสารนะครับ หรือกิจกรรมต่างๆนะครับของ Bratz อาจจะมีตุ๊กตาแจกก็ได้นะอ่าอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กด follow กันนะครับน้องๆ ยังไงไว้ดูเทปหน้านะครับ ว่าพี่ไบร์ทจะนำตุ๊กตาอะไรมารีวิวให้ดูกันอีกวันนี้พี่ไบร์ทไปแล้ว ไปแล้วนะจ๊ะ รายาบ๊ายบาย
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรายการและกิจกรรมของทาง PONYTHSHOP Official ที วี ด้วยนะครับ